สวัสดีค่ะป่านนะคะจาก Gracia Design Studio ค่ะ วันนี้นะคะป่านจะพาทุกคนนะคะมาชมผลงานการออกแบบและตกแต่งภายในบ้านอีกหนึ่งหลังของเรานะคะ คือบ้านของคุณจินนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดนครพนมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูส่วนแรกกันเลยนะคะ ภายในหน้าบ้านเนี่ยหลังจากเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นส่วนนี้เลยเป็นส่วนแรกนะคะ ลูกค้าเนี่ยออกแบบเป็นห้องสันทนาการนะคะ ก็จะเอาไว้รับรองแขกหรือว่า ตู้โชว์ผลงานต่างๆนะคะ ก็มีชั้นโชว์ชั้นวางของนะคะ ภายนอกตัวบ้านนะคะ จะดูตกแต่งสไตล์ modern loft ๆหน่อยนะคะ แต่ว่าภายในตัวบ้านเนี่ยจะตกแต่งอีกหลายสไตล์เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ หน้าบ้านนะคะก็จะเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะคะ ประตูบานเลื่อนใหญ่เนาะเปิดเข้ามาในบ้านนะคะ ส่วนแรกที่จะเห็นเลยก็คือ โถงบันไดนะคะ แล้วก็มี ตู้เก็บรองเท้านะคะ ชั้นวางของแบบนี้เลย เป็นการออกแบบโดยใช้พื้นที่ว่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยการ Built-in เป็นตู้เก็บของหรือว่าตู้เก็บรองเท้านะคะ แล้วก็ตู้เก็บรองเท้าใต้บันไดเนี่ยก็จะเป็นตู้ที่สามารถสไลด์ออกมาได้นะคะ สามารถเก็บรองเท้าได้เยอะมาก เป็นชั้นวางของที่คุ้มค่ามากนะคะ แล้วก็บริเวณชั้นวางของส่วนนี้นะคะ ก็ จะออกแบบโดย มีส่วนที่เปิดนะคะ สามารถวางของได้แล้วก็เป็นบานปิด สามารถเก็บของที่เราแบบซ่อนไว้ได้อะไรเงี้ยแบบที่เราไม่อยากโชว์เนาะเป็นตู้บานกดนะคะ บริเวณต่อไปนะคะ คือบริเวณ living room หรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นไฮไลท์ของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือออกแบบห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเป็น double space นะคะ สูงเลยทำให้ห้องนี้โล่งโปร่งสบายมากสบายตานะคะ แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยต้องการห้องนั่งเล่นที่ไม่เรียบง่ายจนเกินไปนะคะ อยากให้ห้องนี้ดูโดดเด่นก็เลยตกแต่งสไตล์ Luxury นะคะ บริเวณนี้ที่เป็นผนัง Double Space เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นการกรุผนังเนาะแล้วก็ตกแต่งระแนงไม้ซอร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีแต่งกระจกเงานะคะ พร้อมด้วยคิ้วอลูมิเนียมนะคะ สี champagne gold แบบนี้เลยเนาะแล้วก็ บริเวณ ที่ชั้นวางทีวีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ผนัง top ลายหินอ่อนนะคะ สูง double space เหมือนกันลายหินอ่อนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่เป็นตู้ sideboard นะคะ ยาวเลยนะคะ ลิ้นชักก็จะเป็นบานเพล่างนะคะ ปิดแบบ soft close นะคะ แบบนุ่มนวลเลย ในส่วนต่อไปที่จะพาไปชมนะคะ ก็คือบริเวณห้องครัวนะคะ บริเวณห้องครัวของลูกค้านะคะ ลูกค้าเนี่ยชอบความสบายตานะคะ ดีไซน์ส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีครีมขาวประกอบด้วยสีไม้นะคะ เป็นไม้สีอ่อนนะคะ แบบนี้เลยจะทำให้ห้องครัวเนี่ยดูโล่งดูสบายตามากๆนะคะ ในส่วนของตู้ครัวเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็คือเราใช้เป็นไม้จริงหมดเลยนะคะ กันน้ำกันปลวก 100% นะคะ top ด้วยลามิเนตลายหินอ่อนนะคะ ตัวตู้ชั้นวางของด้านล่างนะคะ เป็นเฟรมจับสีดำนะคะ เก็บของได้แบบนี้เลย บริเวณตู้ชั้นลอยเก็บของตรงนี้นะคะ ก็คือ built-in เพื่อปิด hood ตรงนี้นะคะนี่เครื่องดูดควันตรงนี้แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยสามารถเก็บของได้นะคะ เป็นตู้กดกระเด้ง เก็บของได้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็บริเวณตู้ครอบตู้เย็นนี่นะคะ บานที่ปิดอยู่นี่เป็นบานกดกระเด้งนะคะ เก็บของได้ทุกบานเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากนะคะ บ้านหลังนี้ บริเวณทานข้าวนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะไม้ตัวใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นไม้ HMR นะคะ ปิดด้วยลามิเนตลายไม้นะคะ แบบนี้เลย ตัวขาโต๊ะนะคะ กุไม้เหมือนกันนะคะ แต่งด้วยระแนงไม้ซ้อร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ มุมผนังนะคะ built-in เป็นตู้โชว์ชั้นวางของนะคะ ลูกค้าเนี่ยตกแต่งได้น่ารักมากเลยนะคะ นี่ เป็นตู้โชว์แบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่ต่อไปถึง ห้องซักล้างนะคะแล้วก็เป็นห้องนอนชั้นล่างเนาะโอเค ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะเป็นห้องนอนของคุณแม่ของลูกค้านะคะจะอยู่บริเวณชั้นล่างเลยไม่ต้องเดินขึ้นลงบันไดเนาะภายในห้องนี้นะคะก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายเนาะสไตล์ โมเดิร์นนะคะ บริเวณผนังหัวเตียงเนี่ยก็จะตกแต่งเป็นระแนงไม้นะคะส่วนตัวหัวเตียงเนี่ยก็จะบุผ้านะ แล้วก็จะมีสวิตช์ปลั๊กไฟนะคะรวมถึงชั้นวางรีโมทแอร์อยู่ตรงนี้นะคะหยิบจับง่ายเหมาะสำหรับ ผู้สูงอายุหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มมีอายุแล้วเนาะค่ะแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนะคะดีไซน์ตรงนี้เก๋มากนะคะคือมันก็จะเป็นช่องว่างระหว่าง ตู้เสื้อผ้านะคะถึงผนังเนาะจริงๆอ่ะเราอาจจะปล่อยโล่งได้นะคะแต่ว่าสถาปนิกของเราเนี่ยกลัวว่ามันจะเสียพื้นที่นะคะก็เลยดีไซน์ให้มันเป็น ที่วางของได้นะคะบริเวณด้านบนสามารถวางของได้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของเป็นตู้เก็บของอีกด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมบริเวณชั้น2กันเลยนะคะ บริเวณโถงชั้น2นะคะขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะคะเป็น daybed แบบนี้เลยด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องเก็บของวางของได้นะคะส่วนด้านข้างนะก็จะเป็นตู้โชว์ของนะคะสามารถเก็บของได้เหมือนกันส่วน บานปิดแบบนี้นะคะก็จะเป็นบานกดกระเด้งเหมือนเดิมนะคะ นี่แบบนี้เลย อย่างที่บอกนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยภายนอกอาจจะตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นออกรอบๆหน่อยนะคะแต่ว่าภายในตัวบ้านเนี่ยตกแต่งอย่างหลากหลายนะคะตามสไตล์ความชอบของลูกค้านะคะ อย่างเช่นห้องนอนนี้นะคะเป็นห้องนอนหนึ่งเป็นห้องนอนของลูกชายของคุณลูกค้านะคะตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ ห้องนอนเล็กกระทัดรัดแบบนี้เลยแต่ว่า built-in ของเครื่องใช้ครบนะคะบริเวณหัวเตียงเนี่ยก็จะเป็นชั้นวางของนะคะสามารถวางของได้เยอะมากแล้วก็มี ตู้เก็บของเป็นบานกดกระเด้งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บริเวณใต้เตียงเนี่ยก็จะเป็น ลิ้นชักนะคะเก็บของ ห้องนี้เนี่ยสามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็มุมนี้นะคะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ลูกค้า request มาเลยนะคะก็คือเป็นชั้นวางของนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยชอบสะสมโมเดลนะคะก็ชั้นนี้นะคะก็จะสามารถวางของวางโมเดลไว้โชว์อะไรต่างๆได้เยอะมากเลยนะคะเป็นมุมที่สวยมากแล้วก็ มีไฟ LED นะคะซ่อนรางแบบนี้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะตัวห้องน้ำเนี่ยพิเศษอย่างหนึ่งนะคะก็คือ ห้องน้ำสามารถเชื่อมอีกห้องนอนหนึ่งได้นะคะก็คือจะเป็นห้องน้ำรวมของลูกชายกับลูกสาวนะคะ ในตัวห้องน้ำเนี่ยจะแยกโซนเปียกและโซนแห้งอย่างชัดเจนนะคะ มุมกระจกตรงนี้นะคะเป็นมุมกระจกมุมอ่างล้างหน้านะคะก็คือเป็นดีไซน์ที่สวยมากเลยเป็นดีไซน์เข้ามุมนะคะแล้วก็บริเวณรอบนอกของอ่างเนี่ยก็คือเป็นมนโค้งแบบนี้เลยนะคะสวยมาก บริเวณตัวซิงค์นะคะเป็นหินอ่อนที่ลูกค้าสั่งตัดนะคะ แล้วก็บริเวณชั้นวางของด้านล่างนะคะ ก็เป็นทรงมนรับโค้งกับตัวซิงค์ด้านบนนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเหมือนกันค่ะ ส่วนต่อไปนะคะที่เชื่อมจากห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็คือห้องนอนเล็กอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ เป็นห้องนอนของลูกสาวนะคะ ห้องนอนนี้นะคะดีไซน์ modern minimal เหมือนกันนะคะ พิเศษก็คือบริเวณ เตียงเนี่ยลูกค้า request มาอยากยกระดับขึ้น แล้วก็มีบันไดนะคะ ตกแต่งเพื่อเดินขึ้นเนาะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกมุมหนึ่งของห้องนี้นะคะ ก็คือมุมของตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้โชว์นะคะ ตู้โชว์ตรงนี้นะคะ สามารถวางของเก็บของได้เหมือนกันนะคะมีตู้เก็บของด้านล่างนะคะ ส่วนตู้โชว์ตรงนี้นะคะ ซ่อนไฟ LED นะคะ นี่เป็นรางซ่อนไฟ LED ด้านในนะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้านะคะ ด้วยความที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ สถาปนิกของเราก็เลยดีไซน์ตู้เสื้อผ้าแบบบานเลื่อนนะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าบานเลื่อน กระจกเนี่ยเป็นกระจกใสสีชานะคะ เฟรมจับเป็นเฟรมอลูมิเนียมสี champagne gold นะคะ ค่ะ ไปส่วนต่อไปกันเลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือห้องนอนสุดท้ายของเรานะคะ เป็น ห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่นั่นเองเนาะ นี่ บริเวณ Master Bedroom นะคะ จุดหนึ่งที่เหมือนกับทุกๆห้องเลยนะคะ ตัวเตียงเนี่ยเราสามารถเก็บของได้เหมือนกันนะคะ ดีไซน์เหมือนกันเลยก็คือมีลิ้นชักเก็บของด้านล่างนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะมากนะคะ เป็นลิ้นชักแบบบานเพ่บนนะคะ เป็น soft close เหมือนกัน แล้วก็บริเวณหัวเตียงนะคะ กรุผนังนะคะ แต่งด้วยคิ้วอลูมิเนียมสี champagne gold นะคะ ให้ผนังเนี่ยไม่ดูเรียบจนเกินไป ไม่ดูเรียบจนน่าเบื่อนะคะ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมก็คือ ด้านข้างของหัวเตียงทั้งสองด้านนะคะ ก็คือเป็นกระจกเงาสีชาแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนต่อไปของห้อง Master Bedroom นะคะ ก็คือ บริเวณนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้า Walk-in Closet เนาะก็จะเป็นตู้โชว์นะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ใช้วางกระเป๋านะคะ พอเปิดตู้แล้วเนี่ยไฟ LED ก็ติดขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ตัวตู้นะคะบานเป็นบานกระจกนะคะ เฟรมจับสี champagne gold แบบนี้สวยๆ ดู luxury แบบนี้เลยนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นบริเวณ walk-in closet นะคะ เริ่มแรกเลยที่ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้านี้เนี่ยจะเป็นบานเปิดแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าพิเศษก็คือบานประตูตู้เนี่ยจะเป็นกระจกเงาแบบเต็มตัวแบบนี้เลยนะคะ เฟรมจับก็จะเป็นเฟรมจับสี champagne gold เหมือนเดิมนะคะ ประตูตู้หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะคะ เป็นการปิดแบบ soft close นะคะ เวลาปิดเนี่ยก็จะให้ความนุ่มนวลนะคะ ไม่กระแทกไม่มีเสียงดังนะคะ ในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ดีไซน์ที่ลูกค้า request มานะคะ ก็คือบริเวณนี้เลยนะคะ เป็นชั้นวางของด้านข้างของกระจกเงานะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถวางของเครื่องสำอางน้ำหอมได้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณใต้โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จะเป็นลิ้นชักบานเพ่ล่างแบบนี้เลยนะคะ2บานเก็บของได้จุๆไปเลย ค่ะในส่วนสุดท้ายของห้องนี้นะคะก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำในห้อง Master Bedroom นะคะ จะเป็นห้องน้ำใหญ่แบบนี้เลย แยกโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็บริเวณ กระจกอ่างล้างหน้าเนี่ยก็จะตกแต่งด้านหลังด้วยระแนงไม้ซอร่องแบบนี้นะคะ ในห้องน้ำนะคะ ดีไซน์ที่ลูกค้าชื่นชอบเลยก็คือนี่นะคะ เป็นบริเวณผนังด้านบนนะคะ ลูกค้าจะชอบดีไซน์แบบเปิดช่องแบบนี้นะคะทำให้ห้องน้ำเนี่ยมันไม่มีกลิ่นอับนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกเนี่ยถ่ายเทแล้วก็ระบายตลอดนะคะ
ค่ะวิชัยแนะนำ
พี่สมชาย อันนี้พี่จินนะครับ
ของเราเป็นร้านวิดีโออะไหล่ยนต์จังหวัดนครพนมค่ะ พี่จินเป็นคนบังเอิญเจอใน Facebook ที่การโฆษณาของเราทาง Facebook เราเปิดดูว่าอ้อแบบของเขาดีนะมันแบบไม่เวอร์เกินใช้จริงได้ แล้วก็แบบก็ทันสมัยดีแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อกับฝ่ายอะไรนะเขานี่ในดูแลใน Facebook อะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือ เราถามปุ๊บเขาตอบมาทันทีเลย ใช่แล้วก็ติดต่อตามงานให้เราทุกทุกขั้นตอนเลยก็เลยประทับใจก็เลยเลือก Gracia ใช่ค่ะ ก็ยังคุยกันกับพี่ชายเลยก็ประมาณ90%เลยนะคะ
แทบจะเหมือนกันเลยครับ
ใช่ ตอนที่ออกแบบอะออกครั้งเดียวก็คือจบเลยพี่ไม่แก้อะไรเลยใช่ค่ะ
ภาพที่ออกมาจริงกับภาพที่เป็นสามมิติที่แสดงออกมาเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย ผลงานออกมาถือว่าดี ดีมากทีเดียว
ก็ดีนะก็คือตามความต้องการเราทุกอย่าง
ดูแลดีดูแลดี
เราต้องการเปลี่ยนอะไรหรืออะไรก็ทำทันทีอะไรเงี้ย
จะปรับแต่งตรงไหนเขาก็
ใช่ค่ะ
ตอบสนองทุกโจทย์
เหมือนโต๊ะนี้ตอนแรกมันเตี้ยนิดหนึ่งขอซื้อเขาก็ทำทันทีเลยหลายๆจุดเพิ่มก็มีเขาก็เพิ่มให้ทันทีเลยใช่
จริงๆแล้วเนี่ยพี่จินเขาผ่านการออกแบบอีกเจ้าหนึ่งมาก่อนนะ แต่พอมาเห็นของ Gracia เนี่ย เขาสนใจแบบที่ออกมาแต่ต้นเนี่ยทิ้งเลย
เสียเงินให้เขาด้วยนะ
แล้วมาเลือก ของกาเซีย
ใช่เสียเงินเรียบร้อยแล้วแต่ทิ้งเลยก็เลยมาเลือกตรงนี้แทน
ใช่ มาเลือกของกาเซียแทน
ใช่ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะที่ Gracia มาดูแลนะคะ
ครับ ครับ ยังแนะนำคนอื่นต่อไปเรื่อยๆครับ
ขอบคุณเช่นกัน หลายคนสนใจมากเขามาดูอยู่ก็บอกเขาอยู่นะคะค่ะก็แนะนำละ ขอให้กิจการรุ่งเรือง นะคะ
<laughs> รักจริงไม่ทิ้งงาน <laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะ